สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Chechai-Gaming กับช่วงเฉไฉทำนายอนาคตกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้หากคุณกำลังมองหาเกมที่มี gameplay สุดมัน เกมที่แม้แต่เพื่อนก็ไว้ใจไม่ได้ ผมขอนำเสนอ Party Animals สำหรับเกมนี้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านตากันมาแล้วนะครับ และบางส่วนน่าจะเคยผ่านสัมผัสกันมาแล้วด้วยนะ ในช่วงทดสอบ demo ตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะ2-3 ปีนะนั่นแหละโอ้นี่มันผ่านมานานขนาดนั้นแล้วเหรอเนี่ย เกมยังไม่ออกเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีอีกหลายเกมที่ยังไม่ออกนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เราก็ได้สัมผัสไปแล้วกับ gameplay สุดมัน เกมที่แม้แต่เพื่อนกันก็ไว้ใจกันไม่ได้ แถมด้วยตัวละครสุดน่ารัก เช่น เจ้าเป็ดธรรมดาธรรมดา ที่ดูแล้วดูไม่ออกเลยว่าก๊อปใครมาจริงๆนะครับ
สาย สายตา
โอเค งั้นผมจะเริ่มที่ผู้พัฒนาเหมือนเดิมเลยนะครับ เกมนี้พัฒนาโดยทีม recreate Game Studio ซึ่งผลงานที่ผ่านมานะครับก็คือ Party Animal นั่นเองนะครับ โดยทีมงานนะครับมีพนักงานมาจากบริษัทชั้นนำหลากหลายชาติทั่วโลก เช่น EA บริษัททองคำ Tencent baidu และ smartisan นานาชาติมาแล้วครับผม แต่ด้วยสโลแกนของทีมนะครับที่ว่าพวกเขาเนี่ยหลงไหลในการสร้างเกมที่มีความดื่มด่ำสมจริงและเป็นที่น่าจดจำแล้วก็ตัว demo ที่เราได้ลองกันมาแล้ว เพราะงั้นผมว่าเราไม่น่าจะผิดหวังกับเกมนี้แหละ แน่นอนชัวร์ต่อมานะครับจะเป็น Engine ของตัวเกม ซึ่ง Party Animals เนี่ยจะใช้ Unity Engine ในการพัฒนา โดย Engine ตัวนี้เนี่ยผมว่าเราน่าจะคุ้นชื่อกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเอามาพัฒนาเกมหลายอันเลยทั้งในมือถือและในคอมพิวเตอร์นะ เช่น Call of Duty Mobile City Skylines อันนี้เก่าเก่านิดนึง Among Us ก็ใช่นะครับ The Forest แล้วก็เกมโปรดของผมก็คือ Escape from Tarkov นั่นเอง ซึ่งอ้างอิงจากประสบการณ์ของผมใน The Forest แล้วก็ Escape from Tarkov นะครับ ก็พบว่าเวลาเกมเนี่ยเจอ Object เยอะๆ หรือสิ่งของต่างๆใน map เยอะเนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือหายนะเลยทีเดียว ตอนนี้คือเพิ่มแรมไปสุดๆ ก็ยังมีหายนะอยู่บ้าง แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตัว Party Animals เนี่ยเขาไม่ใช่ Open World นะเขามีฉากเฉพาะเวลาเราเล่นเนี่ยแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์แล้วในตัว demo เองเนี่ยผมก็โดยส่วนตัวนะไม่ได้เจอปัญหาอะไรถึงแม้ว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีคนบอกว่าเจอปัญหา FPS drop บ้าง แต่อันนี้เชื่อนะ เชื่อว่าหลังจากที่มันนานนานมาแล้ว แล้วก็ทีมพัฒนาพัฒนามันจนเป็นตัวเต็มแล้วเนี่ย ผมว่าเกมไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับตรงนี้นะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ผมคงไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หาข้อมูลไม่เจอเลยสำหรับเกมแนวนี้ผมว่าเนื้อเรื่องอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้ามีเนี่ยก็อาจจะเป็นแคมเปญให้เราเล่นกับเพื่อน ร่วมกันสู้กับบอทเป็น PVE เป็นด่านๆไปนะ อันนี้เดาเอาเนาะแต่ว่าสำหรับผมตอนนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นไม่เราก็เขา ใครสักคนมันต้องตายกันไปข้างหนึ่งแหละ ในส่วนของ gameplay นะครับสำหรับ Party Animals เนี่ยจุดเด่นเลยก็จะเป็นการเล่นของเราที่บังคับตัวละครที่น่ารักนุ่มฟูของเราเนี่ยเข้าไปยุมหัวฟาดฟันกับตัวละครที่น่ารักนุ่มฟูเหมือนกันนะครับของคนอื่นๆ แบบตรงไปตรงมา ไม่ต้องมีแอ๊บแบ๊วอะไรกันทั้งนั้น เราเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมัดเท้าและหัวในการกำจัดฝ่ายตรงข้าม ยังไม่พอยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่วางอยู่ตามพื้น แล้วก็สภาพแวดล้อมของฉากเองด้วย ซึ่งดูแล้วเนี่ยอาจจะได้กลิ่นอายของแก๊งบีสอยู่บ้างนะครับ ซึ่งออกมาก่อนหน้านี้นานและนานจริงๆ ในเรื่องของการเล่นเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ทั้งคนเดียวนะ single player นะครับหวดกับคอม หรือว่าจะเป็น multiplayer ก็ได้ แล้วก็ทีมงานครับยังบอกอีกว่าเราสามารถเล่นแบบ local multiplayer ได้ก็คือ มีเครื่องเดียวคอมเครื่องเดียวเล่นได้ถึง 4 คน แต่แน่นอนว่าต้องหาอุปกรณ์มาต่อเองนะครับ คีย์บอร์ด จอย เมาส์ อะไรพวกนี้ ตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะมีรูปแบบการเล่นอยู่ 3 แบบด้วยกันก็คือ Last Stand Team Score แล้วก็ Arcade นะครับ โดย Last Stand เนี่ยก็จะตรงตามชื่อเลยนะครับ ใครที่ยังยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายได้ก็จะคว้า Chicken Dinner กันไปเลย ตามสไตล์เกม Battle Royale ทั่วไปเลยนะครับ เราหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ต่อมานะครับก็จะเป็น Team Score ก็คือเป็นการแข่งกันระหว่างทีมแข่งขันกันกระชับมิตร มีเป้าหมายในการทำคะแนนให้เอาชนะฝ่ายตรงข้าม ซึ่งการทำคะแนนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับฉากต่างๆนะครับ เช่น การแย่งกันโยนลูกบาสเข้าเป้า ก็ได้คะแนนแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าลูกบาสเองเนี่ยมันก็พร้อมที่จะช็อตทุกคนที่จับมันนานเกินไป เป็นลูกเล่นที่ผมชอบมากเลยนะแบบไม่ต้องมาฟาร์มคะแนนกันอย่างเดียวนะฮะ แน่นอนว่าโหมดนี้เนี่ยจะตัดสินกันด้วยคะแนนอันเป็นที่ประจักษ์เลยนะครับ ไม่มีลับลมคมในใด ๆ ทั้งสิ้น และโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมด Arcade นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยน่าจะเป็นโหมดที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว เพราะว่ามีแผนที่ที่หาไม่ได้จาก 2 โหมดแรกนะฮะ แล้วก็ในโหมดนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นทีมเหมือนกัน แล้วก็เข้ามายุมหัวกันเหมือนเดิม แต่จะต่างกันตรงที่ว่าเราตายแล้วเกิดใหม่ได้ จนกว่าแต้มบุญเราจะหมดนั่นเอง ซึ่งผมว่ามันสนุกดีนะครับกับการตื่นขึ้นมาไปแก้แค้นคนที่ฆ่าเราหรือฆ่าเพื่อนเรานะครับ แล้วเราก็โดนฆ่าอีกทีหนึ่ง <laughs> จนกว่าแต้มบุญของใครจะหมดก่อน ต่อมาในส่วนของฉากนะครับหรือ map ต่างๆนะครับที่เราจะได้เล่นกันนะครับ ก็จะมีอยู่หลายอันเลยทีเดียวเยอะเลยแหละ เช่นนะฮะบนเรือดำน้ำอันนี้น่าจะคุ้นเคยกันสุดๆ บนเครื่องบินในสนาม NFL หรือเขาเรียกว่าสนามฟุตบอลนะของอเมริกาเนอะแต่ของเราเรียกว่าสนามอเมริกันฟุตบอล สนามฮอกกี้นะ ซึ่งในแต่ละฉากนะครับก็จะมีการออกแบบที่น่าสนใจมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะของแต่ละฉาก แล้วก็บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะกันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นเรือดำน้ำนะครับที่ค่อยๆดำลงไปเนี่ยทำให้พื้นที่การต่อยกันเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆขณะเดียวกันมันก็ยิงจรวดขึ้นมา แล้วไอพ่นของมันก็ดันเราตกเรือกันหมดเลยนะครับแพ้เลยอะไรทำนองนี้ และแถมท้ายนะครับตอนจบแมตช์นะครับจะมีการถ่ายรูปร่วมกันฉันมิตรนะครับ อันนี้ผมขอนับเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่แหละครับจะเป็นที่ที่เราได้เปิดแมตช์ล้างตากันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนจะจบเกม ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ Key Feature อีกอันนึงเลยนะครับ ก็คือตัวแทนของพวกเราในการเข้าไปหวดเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งทีมงานเนี่ยก็ได้คัดเลือกผู้กล้าหน้าโหดเลือดเย็นเอาไว้แล้วถึง 12 ตัว อันนี้อ้างอิงตามเว็บหลักนะครับ มี 12 ตัว แต่ว่าใน Twitter หรือใน X นะครับ ก็เหมือนจะเยอะกว่า 12 นะ แต่ทีมงานก็บอกว่าบางตัวอาจจะไม่ได้ใช้นะครับแต่กลับมาที่ตัวที่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ได้รับการออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความน่ารักสุดๆ เช่นนีโม่แต่ในเกมนี้ไม่ใช่ปลานะครับ แต่เป็น corgi บรูซอันนี้เป็นฉลามจริงๆนะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยมาจากเรื่องเดียวกันนะ ผมว่าน่าจะเกิดทันกันอยู่ แครอทนะครับ น้องกระต่ายนะครับผม แล้วก็ตัวที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องเลยนะครับ ก็คือน้องเฮรี่ฮะ เจ้าเป็ดธรรมดาหน้าตาบ้านๆ ที่มันก็คือเป็ดทั่วไปนั่นแหละ เชื่อผม แน่นอนว่าเกมแบบนี้นะครับ ก็จะขาดระบบแต่งตัวไปไม่ได้เลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องเป็ดของเราจะไปซ้ำกับน้องเป็ดคนอื่น เพราะฉะนั้นตัวละครของเรานะครับ ก็จะมีชุดประจำตัวนะ ที่ต่างกันออกไป แต่ละตัวก็มีชุดที่เท่ต่างกันไป หรือบางทีมันอาจจะดูสวยงามมากกว่าเท่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆตอนนี้ก็คือว่าชุดน่ะใช้เงินในเกมปลดล็อกเอานะครับ แต่ผมว่าเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของอาวุธต่างๆที่เกริ่นกันไว้แล้วนะครับ อาวุธต่างๆในเกมนี้เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างสมจริงสมจังและใช้งานง่ายสุดๆ สมจริงขนาดที่ว่าเราหวดใครคนนั้นมันก็ล้ม เราหวดพลาดไปโดนเรา เราก็ล้มเหมือนกัน เยี่ยมไหมล่ะครับ โดยอาวุธต่างๆนะครับ เราสามารถหยิบมาใช้ได้จากฉากนะเราเอาเข้าไปไม่ได้ต้องไปมือเปล่า ซึ่งพอเราหยิบมาใช้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบชาวบ้านเลย แต่ก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะว่าไม่รู้ทำไมใครที่ได้อาวุธไปเนี่ยมันผู้นั้นจะต้องโดนรุมอยู่ร่ำไปทุกทีเลย ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีอาวุธกันอยู่ 11 ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ทั้งกระทะไม่รู้มาจากเกมไหนนะ ไม่รู้เลยจริงๆ ไม้เบสบอล รวมถึงอาวุธระยะไกลก็มีนะครับ เช่นหน้าไม้หรือบูมเมอแรง สรุปนะครับ Party Animals จะเป็นเกมครอบครัวมีความน่ารัก เน้นความร่วมมือ สามัคคีคือพลัง party สังสรรค์และกระชับมิตรภาพ โดยการหวดมันไม่ยั้งเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ใช้ทุกข้อได้เปรียบที่มีทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ กลยุทธ์และสิ่งต่างๆ ภายในฉาก ผมคิดว่าเกมครอบครัวน่ารักแบบนี้ไม่น่าจะมีใครหัวไหม้ได้ง่าย ๆนะครับ ไม่มีเลยจริงๆ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เกมนี้มีตัวละครที่น่ารักนุ่มฟู มีฉากต่างๆที่น่าสนใจ เพราะงั้นคงไม่ต้องทำนายนะครับ เกมนี้ผมว่าถล่มทลายแน่นอน อย่างน้อยก็จนกว่าผู้เล่นจะเบื่อกันไปข้างหนึ่งแล้วกัน เอาละครับ ก็คงครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ Party Animals สุดท้ายนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ 20 กันยายนปีนี้นะครับเขาว่าไม่เลื่อนแล้ว ซึ่งถ้านับแล้วเนี่ยจากวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็จะเป็นเวลา 30 วันพอดี เรามาเคาน์ดาวน์ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าจะเจอผมในนั้นแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยตั้งตารอนะครับ เหมือนคนอื่นๆ แต่ผมเนี่ยตั้ง 2 ตาเลยทีเดียว รอมาตั้ง 2 ปีแล้วนะเนี่ย แล้วเหมือนเดิมในทุกคลิปนะครับผม ในช่วงท้ายเนี่ยก็จะเป็น Trailer ของเกมแบบแปลไทยสไตล์ Chechai-Gaming เชิญรับชมได้เลยครับผม
Recreate Studio presents.
Oh my god, this is so cute. Can you teach me how to play this game? Ugh, wow.
Yeah! Prepare your friends for a cute and relaxing Animal Crossing-like experience, and then brutally destroy them all. Devs claim this game will improve your relationship with friends.
Oh, brother, help me!
Yeah, sure.
Son of...
The Party Animals, an epic battle of the most epic animal characters, starring Royal Corgi, Orange Cat, Canada Goose, Bullshit, a regular duck that looks like absolutely no one. All of these animals have very fancy outfits. An actual Royal Corgi, an actual Orange Cat, an actual Canada Goose, an actual...
This is Sparta!
Let's interview the game producer.
What inspired you to make so many outfits for these cute animals?
Many! Oh, I meant to say morning.
Join the epic battle taking place in some of the most epic places. Don't try these in the human world. A submarine destroying the world. A freezing cold fighter jet. A f***ing black hole. Football. Trebuchet. Huge hockey. Exploding basketball. While the game offers various modes to encourage different styles of gameplay, but we all know that the only thing that's truly interesting is to watch your friends lose their shit. Oh, I forgot. There are lots of weapons, all very realistic. John Wick really needs to learn how to use this. And the final and biggest feature of the game, butt scratching. Party Animals. Play with your friends on Xbox. Coming 2023.